อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ มีเกลือแร่ทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน เฮ้ย เหนื่อยจัง แรงหมด ในเช้าวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส วันนี้น้องข้าวโพดได้นัดกับน้องน้ำมัน ว่าจะออกไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกันในตอนเช้า เอาล่ะทุกคน ก่อนที่จะวิ่ง เราจะมายืดหยุ่นกล้ามเนื้อกันก่อนนะ จะได้ไม่เป็นตะคริว
ได้เลย
ได้เลย เอาล่ะ เมื่อยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ออกวิ่งกันได้เลย พวกเราพร้อมจะลุย
พวกเราพร้อมจะลุย
ทั้งห้าวิ่งออกเรียงแถวกันไป แต่เมื่อวิ่งไปได้สักพัก น้องน้ำมันก็เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบ จนแทบจะวิ่งต่อไม่ไหว
ทุกคนทุกคน ฉันขอพักหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลย
เพื่อนๆทุกคนหยุดชะลอความเร็วลง พร้อมทั้งหันมาดูน้องน้ำมันด้วยความเป็นห่วง อ้าว น้องน้ำมัน ทำไมหน้าแดงก่ำ หายใจเหนื่อยหอบแบบนั้นล่ะ
เอ๊ะ หรือว่าเธอไม่สบาย ไปหาหมอดีไหมน้องน้ำมัน
อ้อยไม่ขนาดนั้นหรอกจ้าดอกกะหล่ำฉันแค่วิ่งมากไปหน่อย
อ้าวเหรอ
ดูท่าทางแล้ว เธอน่าจะต้องพักก่อนนะจ๊ะน้องน้ำมัน
แต่ฉันยังไม่อยากพักเลยนี่นา ฉันอยากวิ่งได้นานกว่านี้ ถ้าเธออยากมีพลังเยอะๆ เธอจะต้องกินอาหารจำพวกแป้งนะ อย่างข้าว ขนมปัง มันต้ม เผือกต้ม หรือไม่ก็ข้าวโพด เพราะอาหารพวกนี้ช่วยให้พลังงาน ทำให้เธอมีแรงและไม่เหนื่อยง่าย จริงเหรอข้าวโพด แน่นอนที่สุดจ้า ดูอย่างฉันสิ ฉันมีทั้งแป้งและน้ำตาลอยู่ในตัวเอง ฉันก็เลยไม่เหนื่อยง่ายยังไงล่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยจ้าน้องข้าวโพด
เช้าวันต่อมา น้องน้ำมันออกไปวิ่งออกกำลังกายกับเพื่อนๆ แต่วันนี้น้องน้ำมันสดใส สนุกสนาน และไม่เหนื่อยง่ายเหมือนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ
ข้าวโพดจ๊ะ ขอบใจมากๆนะที่แนะนำฉัน วันนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีพลังเยอะขึ้นมากๆเลยล่ะ ดีใจด้วยนะน้องน้ำมัน แรงดีแบบนี้บอกเลยว่า วิ่งอีก10 รอบก็ยังไหว
สิ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่ในข้าว ข้าวโพด และอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล ที่ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้เราไม่เหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะ